สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา แชลแนลนะคะ ก็ อันนี้นะคะเมื่อวาน ป้าดาซื้อมานะคะ มันมีแต่ กองเบนซินนะคะ อันนี้ก็ไปที่ศูนย์อีก ศูนย์บอกว่ามันต้องสองแยกทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ไปได้ของอันติดกับวีออสมานะคะ มันใส่กันได้นะคะทดลองแล้ว ตอนนี้ก็กำลังรอนะคะกำลังรอช่างเอา ปั๊ม มันจะอยู่ในถังน้ำมันเลยนะคะ อันนี้คือถังน้ำมันแต่ป้าดาไปอีกข้างนะ นี่นะคะ ช่างก็กำลังจะเอา ปั๊มตัวที่ใส่ไปก่อนแล้วนะคะ เยี่ยมมากนะคะ อันนี้คือน้ำมันที่ป้าเติมไปแล้วนะคะ อย่าเอาใส่ให้เขาใส่เองดีกว่าเนาะ อันนี้ติดเลย เหนียวเลยนะคะ มันเหนียวมันเป็นเหมือนอะไรอ่ะ อันนี้เปิดระบายไว้นะคะ น้องเขาก็จะไปหาผ้ามาแล้วมาปิด ตอนนี้ดึงปั๊มออกมาแล้ว นี่นะคะ อันนั้นของเก่านะคะ อันนี้ของใหม่นะ แล้วตอนนี้ก็รอ ถ้าวาล์วไม่ได้ก็อาจจะต้องซื้อวาล์วอีกทีนึง นี่ก็เอาออกมาแล้ว อันนี้ออกจากถัง
ถอดออกเลย กดออกคือวาน กด รีดเอาไหนออกก่อน ฝั่งมาก้อน กดขึ้นเลย
นั้นสีดำๆคือลูกลอย
ตัวนี้ลูกลอย
ค่ะสีดำๆข้างๆคือลูกลอยนะคะ วัดระดับน้ำมันเนาะ ว่าน้ำมันเหลือมากเหลือน้อยนะคะ ก็ถอดออกแล้ว
ตัด
ไปเลยนี่ มาก่อนพาไปใส่เลย
นี่เราก็จะเอา
กดปลั๊กนี่ออก ลองกดติดนี่ออก จอดในห่มบ่มักเนาะมักจอดแดดเลย
เราสิไปหามันก็เอาลังไปใส่ขวดนะมันฮะ
เอาเหล็กแหลมนะมานำ ตัดปิ้นนี่ออกนะ นี่ มันจะมีทุกด้านนะ มันก็ฟักไหม
นี่คือตัวใหม่ที่ป้าดาซื้อมานะคะ มันเป็นของ <coughs> ปั๊มติ๊กวีออสกับยาริสนะคะ อุ้ยนะคะปั๊มติ๊กวีออสกับยาริสนะคะ รหัส อันนี้เลย
ของนี่ก็ลัง
มันเปื้อนมอเตอร์เอาพุดออก บ่พุดก็ได้มันตัวนี้ไม่ใหม่ เสียบลงในโฮมเลย เบิ่งแจ็คมัน คือแบบ มันไม่ได้ใช้ เอานี่ออกมันคือตัวนี้ ตัดออกเลยนะครับ นี่ตัดออกเลย เสียบเข้าก้นมันแบบนี้
มันเหมือนกันไหมเหมือน
เหมือน
แต่ต่างสีแค่นั้นนะ
ครับ นี่คือ ก้น
เออ
นี่ตัวที่ผมจะให้เปลี่ยนอีกตัวนี่ตัววาล์วนี่ถ้ามีปัญหาก็
อ๋อ
มันมีปัญหาเหมือนกันตัวนี้นะถ้ามัน ตายมันก็มันไม่ทำงาน
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวลองเทสก่อน
ครับลองดูก่อนครับ
ถ้านั้นเดี๋ยวกลับไปอีกเที่ยว
ได้นั่นแหละผมมันเปลี่ยนไม่ครบชุดนะพูดง่ายๆครับ
เออเออ เดี๋ยวก็กลับไปร้านเขาแหละ เอาวาล์วตัวนี้ด้วยอ๋อไม่รู้
คือตัวนี้ มันมีคน ใช่ที่ศูนย์มันบอกเห็นไหมมันมีวาล์วกับมี มอเตอร์
ค่ะ
มันจะแยกขายเห็นไหมมันบอกเลย
อันนี้ก็แยกขายนะ
แยกก็จริงแต่ราคามัน ไม่น่าจะถึง 2,500 ขนาดว่าวาล์วยังว่า 2,500 ผมว่าโอ้ ตัวนี้
2,700นะ
ตัวนี้ยัง 5,000 6,000 มันโอ้โหที่ตัวละหมื่นตัว
ตกแล้วหมื่น หมื่นกว่า
ถ้าสั่งทั้งลูกเลยยังไม่ถึง 5,000 เลยผมว่านี่ ครบแบบมาใส่ได้เลย
ค่ะ
มันจะมีพวกตัวนี้ด้วยเลย ตามปกติถ้าเป็นลูกมามันจะมีพวก
อืม ใช่
ลูกลอยด้วยจบ แค่มาเสียบปลั๊กแล้วประกอบก็จบ
มันบ่มีตัวล็อก
ตัวล็อกอะไร
ทำไมไม่เอาตัวใหม่อะ ล็อกไม่เหมือนกันเหรอ
มันล็อกไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ก็บอก <laughs> ไม่เหมือน เห็นไหมต่างอยู่เลย มันจะไม่มีตัวล็อกตัวนี้นี่ เดี๋ยววาล์วก็ เอาตัวเก่าก็ได้มันไม่ส่วนมากมันไม่ค่อยตันหรอกตัวนี้ปัญหา เวลามันร้อนแล้วมันตัด งั้นมันก็ไม่ได้พวกนี้มัน
ความติดอาจจะไม่เสียหรือเปล่า
เสียครับตัวนี้
เหรอ
ตัวนี้แหละเสียที่ผมบอก
อ๋อ
ตัวมอเตอร์ตัวนี้ตัวมันจะทำงานหมุนแล้วก็ดันน้ำมันขึ้นตัวนี้ ตัวนั้นมันเป็นกองดักพวกฝุ่นพวกอะไรเข้าตัวใหญ่ๆ
อ๋อ
ตัวกองออกข้างล่าง ดันเป็นล็อกเลยแตกแตก
นะคะคลิปนี้ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา แชลแนลด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ